เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจาน เราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา กับข้าวกับปลาน่าทำ มารวมสร้างสรรค์ทำกิน อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจพิรมเนน ชื่อเล่นชื่อกันครับ ผมเรียนอยู่โรงเรียนนราภิรมย์ครับ
แถวโรงเรียนของเรามีของดีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ครับ มีอะไรของดีเหรอครับ
ไม่รู้จักนะคะ
มะเดื่อฝรั่งนะคะ ไม่เคยได้ยินนะคะ
หูมีราคาสูงมากเลยเหรอคะ
อยากรู้จักจังเลยค่ะ งั้นเรารีบไปกันเลยค่ะ
พี่ปั้นอยู่ไหนเนี่ย
พี่ปั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ตรงนู้นเปล่า
นั่นไง พี่ปั้นมาแล้ว
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ปั้น
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นไงคะ วันนี้เตรียมพร้อมกันมาเลยใช่ไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
พอได้ยินพี่ปั้นบอกว่าใกล้ๆโรงเรียนของพวกเรา มีของดีราคาแพง พวกเราเลยรีบมาอยากรู้จักกันเลยค่ะ
เอ๊ะว่าแต่มันคืออะไรเหรอคะ
ที่นี่ไม่มีอะไรที่พวกเราไม่รู้จักนะครับ ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน
สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน
ว้าวโอ้โห เชื่อแล้วค่ะว่าที่นครปฐมเนี่ยมีของดีของเด็ดเพียบเลยจริงๆ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งค่ะน้องๆมีใครพอจะเดาได้ไหมนะ มีใครรู้จักมะเดื่อฝรั่งบ้างคะ
หรือว่ามันคือฝรั่งพันธุ์หนึ่งหรือเปล่าคะ
เอาจริงๆนะคะน้องๆ พี่ปั้นก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกค่ะ เคยเห็นแต่ในรูปแต่ว่าไม่เคยเห็นต้นจริง ๆ เลย
งั้นพี่ปั้นรีบพาพวกเราไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะพี่ปั้นนัดพี่แอนไว้แหละ ไปค่ะทางนู้นทางนู้น แล้วคิดว่ามะเดื่อฝรั่งหน้าตาจะเป็นไงคะ เหมือนฝรั่งไหม
น่าจะเหมือนฝรั่ง
น่าจะเหมือนนะคะ
นี่ก็มะเหมือนกันค่ะ
มะม่วง
อ๋อไม่ใช่มะเดื่อเนอะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แอนนะคะ อังคณานันทาปีชาชาญ เมื่อก่อนพี่เป็นเชฟอยู่ในโรงแรม แล้วก็ทีนี้ก็ออกมาช่วยที่บ้าน ดูแลสวนผลไม้ แล้วก็ออกมาปลูกผัก แล้วก็เปิดร้านอาหารนิดหน่อยค่ะ เราก็เห็นว่า เอ๊ะ มันแปลก มันรสชาติก็แปลก ในเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยมี เราก็เลยไปเริ่มศึกษาว่ามันมีกี่สายพันธุ์ แล้วเราก็เริ่มติดต่อนำเข้ามาเพื่อปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์อาจจะไม่อร่อยที่สุดแต่ของเราก็มีคุณภาพ มีความสุขค่ะ มาก
นู่นๆน้องๆพี่แอนอยู่ข้างหน้าค่ะ
ว้าว
พี่แอนพวกเรามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอ
สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะน้องๆพี่แอนผู้ที่จะมาให้ความรู้เรื่องของมะเดื่อฝรั่งค่ะพี่แอนค่ะนี่น้องๆที่จะมาเรียนรู้
ว้าว
สวัสดีค่ะน้องๆ
กับปั้นในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกันครับ กันค่ะ ซิ่งกินมันไปทุกอย่างครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมสินหนูเป็นคนขี้สงสัยอยากรู้อะไรก็ชอบถามไปหมดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเกดค่ะ เห็นหนูตัวเล็กอย่างนี้แต่หนูจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นน้ำค่ะ ชอบทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
ใช้ได้เลยแต่ละคน น่าจะแสบๆกันทั้งนั้น
ทุกคนนี่มาแบบพร้อมเรียนรู้เลยค่ะ
ใช่
มะเดื่อฝรั่งเป็นยังไงเหรอคะพี่แอน
มะเดื่อฝรั่งก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เด็กๆ สูงประมาณ 4-5 เมตรค่ะ แล้วแต่อายุของต้น ใบก็จะเป็นใบกลม อาจจะมีแฉก 3-5 แฉกแล้วแต่สายพันธุ์ แล้วก็จะมีลูกของมัน ไว้ทำอาหารได้
ลักษณะลูกมันเป็นยังไงเหรอคะพี่แอน
ลักษณะลูกตอนที่ออกมาใหม่ๆ ก็จะเป็นสีเขียว พอเริ่มสุกมันก็จะเป็นสีแดง สีม่วงเนี่ยค่ะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วครับ ผมก็อยากจะเห็นแล้วล่ะครับ
อยู่ในส่วนของพี่เนี่ยแหละครับ เด็กๆลองสังเกตดูนะ ไปกันเลย
ได้ค่ะ
ไปเลยครับ
Let's
ไป
นี่ลองดูค่ะว่าต้นไหนกันแน่คือมะเดื่อฝรั่ง โอ้ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ร่มรื่นมาก
นี่หรือเปล่าคะ ต้นฝรั่งพันมะเดื่อ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะเด็กๆ อันนี้ต้นฝรั่ง
อ๋อต้นฝรั่งเฉยๆนะคะต้นนี้
ต้นนี้หรือเปล่าคะรูปทรงแปลกๆค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้มะนาวคาเวียร์
อ้าวน้องๆลองมองหาดูค่ะว่าต้นไหนมันแตกต่างจากเพื่อนหรือเราไม่เคยเห็นหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นต้นนี้คะ
เรารู้ได้ไงเนี่ย
ก็ดูจากที่พี่แอนอธิบายยังไงล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้นนี้แหละ พี่ห่อไว้ให้พวกเราชิมแล้ว
แล้วทำไมต้องห่อด้วยอะคะ
อันนี้เราห่อไว้เพื่อที่จะไม่ให้นกมาแอบกินของเรา
ก่อนอื่นเลยปั้นสงสัยนิดนึงค่ะว่าลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันมีชื่อภาษาอังกฤษว่าลูกฟิกคืออันเดียวกันไหมคะพี่แอน
ใช่ค่ะ
และมันมาจากต่างประเทศเหรอคะ ถึงเรียกว่ามะเดื่อฝรั่ง
ใช่ค่ะ เป็นผลไม้นอก
และของไทยมีไหมคะ
ของไทยก็มีค่ะ แต่เป็นมะเดื่อชุมพรค่ะ เอาไว้เป็นผักแก้มกับอาหาร มะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ยเป็นผลไม้ superfood มีคุณประโยชน์1 ใน 10ของผลไม้ทั่วโลกค่ะ
โอ้
เห็นพี่ป้านบอกว่าแพงมันขายยังไงเหรอคะ
ถ้าเป็นผลสดเราก็จะขายกิโลละ500 บาทค่ะเด็ก
โห
แพงมากเลยค่ะ
แพงมากเลยครับ
ๆค่ะ
เตรียมเงินกันมาหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ได้เตรียม
เลยค่ะ
ถ้าไม่เตรียมเงินมาวันนี้พี่มีให้ชิมก่อน
ว้าวที่ราคาค่อนข้างสูงเพราะว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะแล้วก็กำลังได้รับความนิยมในช่วงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผมสงสัยข้อครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับ มันจะอร่อยไหมครับ
ถ้าเด็กๆอยากรู้วันนี้ต้องชิมกันนะคะ
จะดีเหรอครับ ราคามันแพงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เราจะได้ฝึกประสาทสัมผัสทั้ง5ด้วย
ใช่แล้วค่ะ การเรียนรู้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ย่อมมีประสิทธิภาพอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะน้องๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้างคะน้องๆมองด้วยตาเห็น
มองด้วยตาเห็นครับ
หนูคิดว่าจมูกค่ะ
แม่อยากชิมอยากชิมแล้ว ดมด้วยจมูกนะคะ ต่อไป 3
ลิ้มรสด้วยลิ้นค่ะ
ลิ้มรสด้วยลิ้นสำคัญมาก 4
สัมผัสด้วยมือค่ะ
5
ฟังด้วยหูครับ
ฟังด้วยหูค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องมาช่วยพี่ห่อก่อนนะเด็ก
งั้นผมขอช่วยห่อนะครับ
ได้
ๆได้ค่ะ
จะได้มีลูกอร่อยเก็บไปกินเยอะๆ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ค่ะ เด็กๆซ้ายมือ
โอ้
ว้าว
ลูกเยอะมากเลยครับ
โหเยอะมากค่ะ
มีเยอะมากเลยค่ะ
เราก็จะใช้ถุงห่ออันเนี้ย แล้วก็ห่อเข้าไป
ค่ะ
เพื่อป้องกันนก
ชู
มาขโมยเรากินนี่ อย่างนี้เอง
อ๋อ ง่ายๆเลยง่ายมากเลย
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆช่วยกันวันนี้
ถุงอันนี้มันเหมือนถุงชำร่วยเลยค่ะงั้นหนูขอเป็นของชำร่วยกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะเด็กๆ
แต่พี่ปั้นเกรงว่าถุงเดียวเนี่ยจะไม่พอค่ะพี่แอน
ไม่พอเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ถุงใหญ่ไม่ใช่เล่นนะ
อ๋อแล้วเล่นค่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันดีกว่าค่ะทุกคน
นี่ก็มีถึงหรือเปล่าตัวเล็กนี่ กิ่งนี้มีตั้ง2ลูกเนี่ย ต้องเขย่งนิดนึง นั่นแหละ ดึง เรียบร้อย
นี่กันตรงนี้ก็มีเห็นไหมลูกนั้นอะ
ของดีต้องทนุถนอมหน่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันเด็กๆ เราต้องล้างก่อนนะคะ
อุ้ยมันนิ่มอะค่ะ
มันกินได้ทั้งเปลือกหรือเปล่าครับพี่แอน
ได้ค่ะ กินได้ทั้งเปลือกเลย
หวานดีครับ
หวานมากเลยค่ะ
มันหยุ่ยๆยังไงไม่รู้ค่ะ
มันนิ่มๆ
แต่ผมชอบครับมันหวานหอมอร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บนะคะ เด็กๆ แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปทำเค้กมัฟฟินจากมะเดื่อฝรั่งกัน
ขนมที่ทำจากมะเดื่อฝรั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
เรื่องเก็บนี่ถนัดอยู่แล้ว
เก็บให้เต็มตะกร้าเลย
มา ลุยค่ะน้องๆ
ไปเลยครับ
เก็บลูกเข้มๆก่อนนะคะเด็ก
โอ้
นิ่มๆจะเก็บได้ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ครับ
ได้แล้ว
เด็กๆได้เยอะกันหรือยัง
เยอะแล้วค่ะ
ได้เยอะแล้วครับ
เยอะแล้วเรากลับไปล้างกันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ได้เลยครับ
อุ้ยคุณแม่ทำน้ำมะเดื่อให้พอดีเลย
ว้าว
เด็กๆไปเลย
อุ้ยสีสวยมากค่ะ
เข้าที่
อ้าวเด็กๆมาแล้ว
สวัสดี
ค่ะ เด็กๆมากันพอดีเลยร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
เดี๋ยวแม่มีน้ำให้ดื่ม
น่าจะเย็นชื่นใจ อุ้ยพอปั่นออกมาแล้วเป็นสีนี้เหรอคะ
ใช่พอใส่น้ำมะนาวสีก็จะแดงขึ้น
ลูกลองชิมดูนะว่าใช่ไหมรสชาติเหมือนไหมที่เมื่อกี้ไปชิมกันที่ต้นน่ะ
ชื่นใจมากๆเลยครับ
แล้วรสชาติเหมือนไหมครับ
เหมือนครับ
ใช่น้ำลูกมะเดื่อไหมครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อะครับเพราะว่าคุณแม่ใส่น้ำมะนาวใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปอีกหน่อย รสชาติเลยอร่อยขึ้นเด็กๆชิมน้ำแล้ววันนี้พี่มีมะเดื่อกวนแล้วก็มีลูกมะเดื่อฝรั่งตากแห้งให้เด็กๆชิมด้วยนะคะ
โอ้ น่ากินทั้งคู่เลยค่ะ
เป็นไงติดฟันไหม
ติดฟันครับ อร่อยครับมันจะเปรี้ยวๆหวานๆครับ
ใช่ ไหนเด็กๆชอบแบบไหนกันบ้าง
กวนครับ
กวนค่ะ
แบบกวนเหรอคะ
น่าเสียดายนะคะที่เพื่อนๆที่โรงเรียนของเราไม่ได้มาชิมขนมอร่อยๆแบบพวกเรา
เห็นวัตถุดิบหาง่ายใกล้บ้านแถมรสชาติยังอร่อยอีกด้วยค่ะเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
ไว้ว่างๆพาเพื่อนๆมาชิมได้นะคะ
งั้นวันนี้น้องๆลองเรียนรู้ดูก่อนดีไหมคะเผื่อจะได้นำสูตรไปแบ่งปันให้เพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยเพราะว่าพี่แอนนี่ระดับเชฟเลยนะคะน้องๆ
โอ้งั้นคงต้องรบกวนให้พี่แอนเนี่ยสอนพวกเราแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะวันนี้พี่มีมัฟฟินมะเดื่อฝรั่งสอนน้องๆด้วยนะคะ
เย้ มะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูกฟิกนะคะมีประโยชน์มากๆจนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน superfood วันนี้พี่ปั้นก็เลยมีเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งมาฝากกันค่ะไปชมกันเลย
มะเดื่อฝรั่งหรือลูกฟิกเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สูงมากติดอันดับ1ใน10ผลไม้มากคุณค่าของโลกโดยสันนิษฐานว่ามะเดื่อฝรั่งมีถิ่นกำเนิดมาจากตะวันออกกลางและเอเชียตะวันตก โดยประเทศไทยเริ่มนำต้นมะเดื่อฝรั่งเข้ามาปลูกครั้งแรกประมาณพ.ศ. 2524 โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมูลนิธิโครงการหลวงแนะนำให้ชาวไทยภูเขานำมาทดแทนการปลูกฝิ่นเพื่อสร้างรายได้ มะเดื่อฝรั่งลักษณะผลสุกมีเนื้อในนุ่มสีแดงเข้มมีกลิ่นหอมรสชาติหวานรับประทานแบบสดหรือแบบอบแห้งก็ได้สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายทั้งคาวหวานเช่นแกงเขียวหวานพายพุดดิ้ง เค้ก ไอศครีม แยม เบเกอรี่ต่างๆ เป็นต้น มะเดื่อฝรั่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก และสารอาหารมากมาย ทั้งแคลเซียม ไฟเบอร์ วิตามิน A วิตามินซี ให้พลังงานสูง ช่วยบำรุงร่างกายและต่อต้านอนุมูลอิสระ ด้วยประโยชน์มากมาย ทำให้มะเดื่อฝรั่งเป็นที่ต้องการของตลาดอาหารสุขภาพ ปัจจุบันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาดีมากๆอีกด้วยค่ะ
วันนี้เป็นมัฟฟินสูตรพิเศษใส่มะเดื่อ3ชนิดเลย
โอ้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีลูกฟิกสดของเรา แล้วก็จะมีแยมที่พี่ทำมาให้แล้ว
แยมลูกฟิกนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีลูกฟิกตากแห้ง
ทำไมถึงต้องใส่มะเดื่อหลาย ๆ แบบด้วยล่ะคะ
แต่ละแบบก็จะมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันไปในการใส่ในขนมนะคะ
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนครับพี่แอน
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาลูกฟิกมาหั่นก่อนนะคะ เด็ก
โอ้ดูข้างในสิคะน้องๆ อันนี้เห็นชัดมาก
ว้าว
ๆอันนี้เราก็เอาขั้วออก
อันนี้ที่เราเก็บมาใช้ได้หมดทุกลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเด็กๆ ลูกฟิกเมื่อเช้าที่เราเก็บมาใช้ได้ทุกลูกเลย
นี่
แล้วมีเด็กๆคนไหนอยากจะหั่นไหมคะ
งั้นเดี๋ยวต้นน้ำรับอาสาหั่นเองค่ะ
ได้เลยค่ะระวังมีดด้วยนะ
เดี๋ยวเราช่วยเอง
ใช่
เราไม่ใช้ตรงขั้วนะคะ
ครึ่งทีหนึ่ง ใช่ แล้วก็หั่นครึ่งอีกทีหนึ่งนั่นแหละ
ระวังมือนะ แสดงว่าต้นน้ำเคยทำอาหารหรือขนมมาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยทำไดฟุกุค่ะ
โว้
สงสัยต้องสอนพี่บ้างแล้วแหละ
<laughs>
ลูกสดหั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเป็นขั้นตอนการผสมแป้งนะคะ
ค่ะ
ก็เทแป้งใส่ลงไปร่อนต่ำๆหน่อย เดี๋ยวกระจาย แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป
โอ้โห
ต่ำๆหน่อย
ดูท่าการ ร่อนนี่ใช้ได้เลยค่ะ
นั่นแหละแล้วเราก็ใส่ผงฟูลงไป
ผงฟู อันนี้ค่ะผงฟูทำให้มัฟฟินเราขึ้นฟูนะคะ
ใช่ ถ้ายังเป็นเม็ดๆอยู่เราก็เอาพายกดๆที่แป้งที่เป็นเม็ดได้ ต่อไปตอกไข่
ต่อไป
ตอกใส่อันนี้เหรอ
ใช่ ตอกไข่ใส่ในนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไป
อ่ะ
หมดเลยนะครับ
หมดเลย คนพอให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไป
ใช้แล้ว
อันนั้นพอแล้ว ใส่โยเกิร์ตลงไปได้เลย
มันช่วยเรื่องอะไรคะพี่แอน
อ๋อ อันนี้มันจะทำให้นุ่มขึ้น
ทำให้นุ่มขึ้น
แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไป
น้ำมันลงไปหมดเลยนะคะน้ำมันพืช
เราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป
โอ้เป็นขนมที่ทำง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปได้เลย คน อย่างนั้นแหละ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็พอได้แล้วใส่ลูกสดลงได้เลย
หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลยค่ะแล้วเราก็ค่อยตะล่อมพอเข้ากันแค่นี้เองคนไม่กี่ที
ใช่แล้ว
แล้วมันก็เข้ากันแล้ว
ค่อยๆ
เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็มีพิมพ์แล้วก็มีกระดาษรองอันดับแรกเราก็ตักเนื้อเค้กที่ผสมแล้วใส่ลงไปช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่แยมลงไปนะคะ
เพราะมันนุ่ม
แล้วก็ใส่เค้กลงไปอีก ปิดหน้า แล้วเราก็ใส่แยม ปึ๊บ แล้วก็โรยด้วยแอลมอนด์ ปึ๊บ ถ้าเรายังมีลูกฟิกเหลืออยู่เราก็สามารถใส่ลูกฟิกลงไปอีกได้
ว้าว
แทน
นี่ขนาดยังไม่อบนะคะเนี่ยคือยังดูน่ากินมากๆเลยค่ะ
พี่แอนคะแล้วต้องอบกี่นาทีคะ
อบ30 นาทีค่ะเดี๋ยวเราไปอบกันเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวต้นน้ำช่วยนะคะ
ได้ค่ะ
งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะร้องเพลงรอแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
เปิดเลยค่ะเกรซ 1 2 3
จ้า
ไม่เหรอ
ร้อนไหมไม่น่าร้อนนะเปิดให้พี่หน่อย โอเคค่ะระวังนะ
พี่แอนคะต้องอบกี่นาทีเหรอคะ
ต้องอบอีก30 นาทีค่ะ
ต้องใช้ไฟกี่องศาเหรอคะพี่แอน
200 องศาเซลเซียสค่ะ
ว้าวกินจังเลยค่ะ
น่ากินทุกอย่างจริงๆค่ะพี่แอน
ไม่ใช่มีมัฟฟินอย่างเดียวก็จะมีอย่างอื่นด้วยที่พี่ทำไว้ให้น้อง
ๆอุ้ยเท่ากับว่ามะเดื่อฝรั่งนี่คือทำได้หลายอย่างมากนะคะและที่สำคัญคือน่ากินทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นแบบนี้เราชิมกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะเด็ก
เรามาสนุกกัน
ๆผ่ากลางเลยจะได้เผื่อสวยๆค่ะเอามาทำขนมแล้วอร่อยขึ้นไหม
อร่อยครับหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจานเราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา
อร่อยไหมครับโอ้โหสุดยอด
ขอบรรยายรสชาติให้ฟังหน่อย
หวานนุ่มๆค่ะ
นุ่มๆหวานๆค่ะ
มันไม่เลี่ยนค่ะมันหวานหวานกำลังพอดี
โอ้โห
เกดดีใจจังเลยค่ะที่ได้มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆได้มารู้จักวัตถุดิบของดีในชุมชนค่ะ
วันนี้ผมได้ความรู้จากที่นี่เยอะมากครับผมจะนำความรู้ นำไปต่อยอดทำเป็นคุกกี้ลูกฟิกครับ
อุ้ยแค่ชื่อก็น่ากินแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิทำเมื่อไหร่อย่าลืมเอามาให้พี่ชิมบ้างนะ
พวกเราทุกคนดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มารู้จักกับมะเดื่อฝรั่งของดีในชุมชนและยังได้มารู้จักวิธีการทำมัฟฟินลูกฟิกอีกด้วยค่ะ
หนูก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่ปั้นแล้วก็ได้กินขนมอร่อยของพี่แอนด้วยค่ะ
พี่ก็ภูมิใจกับน้องๆทุกคนมากเลยนะคะที่มาเยี่ยมชมสวนมะเดื่อฝรั่งของพี่ แล้วก็ส่วนของพี่ก็อยู่ใกล้โรงเรียนน้องๆ ถ้าน้องๆสนใจหรือเพื่อนๆสนใจก็พามาหาพี่ได้ พี่ให้คำปรึกษาได้ เพื่อให้น้องๆในอนาคตมีการต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งหรืออาจจะเป็นวัตถุดิบจากที่บ้านน้องหรือว่าข้างๆในชุมชนก็ตาม
วันนี้พวกเราก็ได้ชิมอะไรอร่อยๆหลายอย่างเลยนะคะ ที่สำคัญคือทำมาจากมะเดื่อฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช
ถือ่ว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่ง แล้วน้องๆก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีของดีในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้พวกเราขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ธรรมชาติรอบตัวของเรานะคะล้วนมีเรื่องราวให้เรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท้องถิ่นของใครชุมชนของใครมีเรื่องราวดีๆ เด็ด ๆ มีวัตถุดิบดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถแนะนำปั้นเข้ามาได้ใน Facebook Fanpage ของรายการหม้อข้าวหม้อแกง แล้วปั้นจะตามไปหาทันทีเลยค่ะ และแน่นอนค่ะในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็ของอร่อยๆแบบนี้ มานำเสนอให้ทุกๆคนได้ชมกัน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้น้องๆบอกประโยชน์ของมะเดื่อฝรั่งที่ได้จากรายการหม้อข้าวหม้อแกงค่ะ ส่งคำตอบเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่ Facebook Fanpage ของรายการค่ะ นี่ วู้
ม้าดินมังกร
ไม่ใช่
มาโพนี่ครับ
ไม่ใช่
ม้าสีแดง
ไม่ใช่
ม้าตัวสีแดง
ม้าก็คือม้า
มายูนิคอร์น
ยอมยังยอมยังยอมยัง
ยอมนะครับ
ยัง
อ้าวไม่ยอม
มันไม่มีในโลก
มี
ยอมนะครับ
มาเขือเทศ